สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีระกา ประจำเดือนตุลาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินนะคะ เข้ามาอยู่ใบแรกถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลดีนะคะ แล้วก็ไพ่การทำงานเข้ามาหาด้วย การร่วมงานกัน การประสานงานกันเป็นคู่หรือมีหุ้นส่วนมีคู่หูมีที่ปรึกษา ก็ถือว่าเกิดโอกาสมากๆ เดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความสำเร็จนะคะ โอกาสที่จะมีเรื่องของข่าวดี เรื่องของการเดินทางต่างๆ ยังเกิดขึ้นนะคะ แต่เดือนนี้ก็ยังมีปัญหาความว้าวุ่นใจ อาจจะเป็นตำแหน่งของตัวบ้านหรือเปล่า หรือว่ามีปัญหาให้เราต้องระวังกับเรื่องของการเงินการใช้จ่ายนิดหนึ่งนะคะ แต่มองไพ่โดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะมีโอกาสมากกว่า แล้วก็อะไรที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นมันสามารถเคลียร์ปัญหาได้ แล้วก็มีเรื่องของทิศทางนะหรือดวงชะตาที่ค่อนข้างสดใสในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้อาจจะมีเรื่องของความว้าวุ่นใจนะ หรือมีปัญหาความขัดแย้งกันบ้างนะคะ ต้องไประวังนะคะ หรือว่าตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ได้นะ แต่มองว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงด้านการเงินอยู่นะ ฉะนั้นถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้เข้ามาอุปถัมภ์ดวงเลย หน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมนะคะ กับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ หรือเข้ามาเป็นที่ปรึกษา หรือทำให้เกิดความสำเร็จนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีระกา ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังผ่อนบ้าน หรือทำเรื่องกู้เงินซื้อบ้าน หรือนะคะประกาศขายบ้านนะคะ ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่เสียหาย แต่ถ้าหากว่านะคะ อยู่ในช่วงที่กำลังต่อเติมปรับปรุงซ่อมแซม อันนี้ถือว่าไพ่การต่อเติมขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ว่าต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึง ไม่งั้นมันจะแบบมีค่าใช้จ่ายบานปลายนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็ คนในครอบครัวนะต้องระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพนะหรือความไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะนะคะ ผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจจะมีปัญหาเรื่องของหัวใจความดัน หรืออาการปวดศีรษะค่อนข้างรุนแรงด้วย ฉะนั้นคนที่เกิดปีระกาเนี่ยนะคะอาจจะต้องไปตรวจสอบดูว่าตำแหน่งไหนของตัวบ้านหรือตัวร้านนะคะ ถ้ามีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวหรือแม้แต่ ของที่มันแตกกระจกร้าวกระจกแตกเงี้ยนะคะ ควรที่จะนำไปทิ้งนะหรือทำการแก้ไขจุดที่มันต้องซ่อมแซมต่อเติมให้มันเกิดความแบบเรียบร้อยนะก็จะทำให้เรื่องของการเงินไหลเข้านะคะ ตัวบ้านหรือตัวร้านได้ดีมากขึ้น แล้วก็สุขภาพของคนในครอบครัว แล้วก็ปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะลงตัวด้วยนะคะในตำแหน่งของญาติพี่น้อง ถือว่าส่งผลดีนะ ญาติพี่น้องหน้าที่จะเข้ามาสนับสนุนนะคะ หรือนำในเรื่องของความสุขมาให้ และตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่ขยันหรือบริวารที่เก่งเข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ และตำแหน่งของลูกหรือหลาน ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีความสุขนะคะ หรือว่านำในเรื่องของข่าวดีมาให้เช่นเดียวกัน และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเดือนนี้ต้องระวังปัญหานะคะ การทำงานร่วมกันหรือว่าปัญหาเรื่องการเงินการลงทุนกับเพื่อนเนี่ยต้องรอบคอบนิดนึงดวงห้ามค้ำประกันให้เพื่อน และตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะ จะยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ จะเป็นคนผิวขาวหรือคนผิวสองสีนะคะต้องมองว่าคนที่เกิดปีระกาเนี่ยอาจจะกำลังมีความคิดที่จะขยายธุรกิจนะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่านะคะ ในเรื่องของการขยายธุรกิจก็เป็นเรื่องที่ดี เพียงแต่ว่าต้องบริหารการเงินให้มันสอดคล้องกันนิดนึงนะคะ จะทำให้เรื่องของโอกาสในเรื่องของการลงทุนนี้เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้น การทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ขึ้นไพ่งาน2ใบนะ งานก็ยังมาก ความรับผิดชอบก็ยังเยอะอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าการทำงานหรือการร่วมงานการเป็นคู่เนี่ยนะคะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวทำให้ธุรกิจการงานหรือหน้าที่มีโอกาสที่สดใสมากขึ้นกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ แล้วยังเห็นชื่อผลของไพ่การเดินทางด้วย ผู้ใหญ่ยังเข้ามาสนับสนุนหรืออุปถัมภ์ดวงสำหรับคนที่เกิดปีระกานะ ถ้าจะให้ระวังเดือนนี้ก็คือตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเนี่ย อันนี้ให้ไปรอบคอบนิดนึงกับตำแหน่งของหัวหน้านะ มันก็อาจจะเป็นอะไรที่เราต้องทำงานให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ หรือต้องใส่ใจกับเรื่องของหัวหน้าให้มาก แล้วก็ตำแหน่งของเพื่อนเนี่ยก็ต้องรอบคอบเรื่องของรายละเอียดเอกสารด้านการเงินการลงทุนเนี่ย มันจะได้มีปัญหากับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินขึ้นไพ่7เหรียญ การเงินขึ้น7เหรียญเดือนไหนถือว่าเดือนนั้นส่งผลดีนะคะ ขึ้นไพ่อัศวินเหรียญด้วยนี่คือการเงินมันมีการขยับขึ้น แต่ว่าค่าใช้จ่ายยังมากอยู่ โดยเฉพาะนะคะ บางคนมีหนี้เก่าด้วยหรือว่านะคะ อาจจะไปกู้เงินมาลงทุนน่ะ อันนี้มันก็ต้องระวังเรื่องของการเงินนิดนึงนะ อย่าไปลงทุนอะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์นะคะ แล้วเรื่องของการค้ำประกันต่างๆนะคะ ยังต้องหลีกเลี่ยงอยู่นะคะ แต่ถ้ามองในกรณีว่ามีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้หรือเปล่า ไพ่การปลดหนี้น่ะมันขึ้นแล้ว คือบางคนเนี่ยนำเงินมาปลดหนี้ อันนี้ไม่เสียหายนะ เงินที่มาจากการลงทุนหรือไปขายบ้านมาปลดหนี้ อันนี้มันขึ้นแล้วนะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการแบบไปกู้เงินมาปลดหนี้ อันนี้แบบมองว่าเสียหายนะ เพราะการไปกู้เงินมาปลดหนี้เนี่ย หนี้มันปลดลงก็จริง แต่มันมีหนี้เพิ่มนะคะ หรือไอ้ดอกผลจากการกู้มาเพิ่มเนี่ย มันก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ ฉะนั้นในเรื่องของนะคะ การกู้เงินนะคะ มาปลดหนี้อาจจะต้องวางแผนให้ดี แต่ถ้าจะขายบ้านมาปลดหนี้เนี่ย อันนี้มองว่าเกิดประโยชน์นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ถือว่ามีไพ่10ถ้วยขึ้นน่ะก็มีดวงที่จะพบรักนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ดีๆนะ เข้ามาพัวพันในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นคนผิวขาวแหละ คนไพ่ถ้วยอ่ะนะ ก็ขาวด้วย ออกทุ้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่เรารู้สึกถูกตาต้องใจนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจริงๆไพ่เสียหายมันก็ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเป็นคู่แท้กันนะ คือปัญหาส่วนใหญ่ก็คือปัญหาเรื่องเงินนั่นแหละนะ ปัญหาเรื่องเงิน ปัญหาเรื่องบ้านนะคะ ปัญหาเรื่องร้านนะคะ หรือความรับผิดชอบเรื่องงาน อาจจะเข้ามาเยอะเลยกระทบกระทั่งกัน ได้เรื่อยๆนะคะ แต่มองว่าเป็นรักแท้นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วย จะทะเลาะกันยังไงมันก็เลิกกันไม่ได้นะ ฉะนั้นมองว่าเป็นความรักนะคะที่ยังต้องให้เกียรติกันแล้วก็ต้องปรับกันให้มากๆ แต่ถามว่าถ้ามีปัญหากันจะกลับมาพูดคุยกันได้ไหมก็กลับมาพูดคุยกันได้ แล้วก็ยังรักกันอยู่หรือเปล่ายังรักกันอยู่นะ เพราะว่ายังขึ้นไพ่รักแท้อยู่นะ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหากันก็ให้กลับไปปรับกันนะคะ สุขภาพร่างกายนี่ก็3ดาบนะ หัวใจความดัน การไหลเวียนของเลือดระบบประสาทนะคะ คุณสุภาพสตรีนี้คือมดลูกช่วงล่างนะ แล้วก็คุณสุภาพบุรุษก็เหมือนกันอะช่วงล่างอาจจะไม่ค่อยดี นะ มีเรื่องของปัญหาการทำงานของไต หรือกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะคะ แล้วก็อาการปวดกระดูกนะ คือปวดกระดูกหลังด้วยนะคะ หรือปวดหัวเข่า อาจจะมีการเจ็บขาข้างใดข้างหนึ่งอ่ะ ไม่ข้างขวาก็ข้างซ้ายอ่ะ อาจจะมีปัญหาตรงส่วนนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีระกาอย่างเดียว สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ หรือว่าเพื่อนหรือญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ ซึ่งก็ต้องไปดูแลใส่ใจกันนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานการเงิน แล้วก็เกิดโอกาสที่ดีกับเรื่องของความรักนะคะ ถือว่าดวงค่อนข้างโดดเด่น คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน การเงิน แล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มต้นงานนะ หรือกำลังฝึกฝนอบรมงาน หรือแม้แต่รอการบรรจุ รอการถูกโปรโมทนะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ไปฝึกฝนอบรมงานหรือผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การอุปถัมภ์ดวงชะตา เพราะเดือนนี้มีดวงที่ผู้ใหญ่จะเข้ามาสนับสนุนดวงเป็นอย่างดี เรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น หรืออาจจะมีข่าวทางไกลมีผู้ใหญ่มาเยือนนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักต่างวัยนะ ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นเลย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ได้คู่อุปถัมภ์นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคาร เดือนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาต้องจัดการหลายอย่าง โดยเฉพาะนะคะ เรื่องของการทำงานหรือปัญหาความขัดแย้งอาจจะเข้ามาบ้างนะ เดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะ ต้องพยายามทำงานให้เกิดความรอบคอบนะคะ มองว่าการทำงานอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ยังจัดการไปได้ ส่วนเรื่องของการเงินเดือนนี้ถือว่าเด่นนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการขายทรัพย์สิน แล้วเกิดกำไรขายบ้านหรือเซ้งกิจการ แล้วเกิดการเงิน หรือบางคนนี่ก็มีเรื่องของการเงินที่มาจากการประกันหรือการเงินชดเชย หรือการเงินช่วยเหลือเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของรายได้การเงินค่อนข้างเด่น ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันมีความขัดแย้งกัน อันนี้ต้องระวังแล้วก็ปรับกันให้มาก สุขภาพร่างกายก็หัวใจแล้วก็ความดันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถ้าทำงานด้านการเงินบัญชีหรือสินเชื่อ อันนี้มองว่าถูกโฉลก แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่การทำงานอาจจะมีงานชั่วคราวเกิดขึ้น หรืออยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน แต่ถือว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีนะ ยังเกิดโอกาสอยู่นะคะ คนที่ทำงานประจำนะ ก็ขอให้นะคะสร้างผลงานให้มากๆนะ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของการเงินนะคะคือเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายมากนะคะ แต่ถือว่ารายได้การเงินจะเกิดการฟื้นตัวนะคะ หรืออาจจะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้นะคะ แต่เรื่องของการใช้จ่ายอะไรก็ตาม ก็ต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายด้วย แล้วก็ดวงเหมือนกัน ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะ แต่ถ้าถามว่าการเงินมันจะคลี่คลายไปทิศทางที่ดีมากขึ้นไหม จะคลี่คลายนะ ไปในทิศทางที่เพิ่มมากขึ้น การเงินจะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้หรือเปล่า ก็สามารถปลดหนี้ปลดสินได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ยังเป็นความรักนะคะ ที่ยังช่วยเหลือกันหรือยังสนับสนุนดวงกันอยู่นะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้าทำงานนะคะ ด้านการเงินบัญชีสินเชื่อ หรือแม้แต่ทำงานในไฟแนนซ์หรือโรงรับจำนำหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปล่อยเงินต่างๆ อันนี้บอกว่าเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับจำนำจำนองนะคะ อันนี้ก็มองว่าใช่ หรือแม้แต่เรื่องของการซื้อของเก่าขายของมือสองแบบนี้ อันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลก แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ หรือเราทำงานประจำ ธุรกิจการงานในช่วงนี้ยังต้องระวังอยู่นะ อาจจะมีปัญหาติดขัดไม่ราบรื่น โดยเฉพาะปัญหากับหัวหน้าหรือปัญหากับเพื่อน ยังต้องระวังนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่รายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินการลงทุนด้วยนะ คือ ถ้าเดือนนี้นะคะ มีเรื่องของการลงทุนไปแล้วนะ ต้องอดทนนิดนึง มันจะเป็นการลงทุนที่ต้องแบบใช้เวลา นะ ต้องอาศัยแบบการลงทุนระยะยาวอ่ะ โดยเฉพาะคนที่ซื้อหุ้น แต่ถ้าหากว่ายังไม่ลงทุนแต่มีความคิดจะลงทุน ควรที่จะศึกษานะคะ หรือควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือลงทุนน้อยๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าการลงทุนในช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะ หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินแล้วก็นะคะ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน แล้วก็ไม่ควรเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันนะคะ เป็นเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดน่ะ จริงๆอะนะคะ เป็นดวงที่ไม่เด่นเรื่องความรัก แต่ว่ามันมีอิทธิพลของไพ่ความรักเข้ามาใกล้ๆอะนะ ฉันก็ถือว่ามีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะ แต่คนโสดส่วนใหญ่นะคะ อาจจะไม่ได้สนใจนะคะ หรือว่าไม่ได้ใส่ใจกับคนที่เข้ามาเท่าที่ควร เพราะเอาแต่ยุ่งเรื่องเงินนะคะ แล้วก็ยุ่งเรื่องปัญหาหนี้สินนะ ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ถือว่าจะพบคนที่ดีนะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบหันไปมองนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องพยายามลดมาตรฐานหรือลดในเรื่องของผลประโยชน์ลงบ้าง จะได้เจอรักแท้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ก็เป็นความรักที่อาจจะมีปัญหากันนะ อันนี้ต้องปรับก็คือปัญหาเรื่องการเงินนั่นแหละนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ยังเป็นเดือนที่มีปัญหาสุขภาพ ฉันยังต้องดูแลตัวเองให้ดีหน่อยนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์งานยังค่อนข้างมากความรับผิดชอบยังค่อนข้างเยอะนะคะก็เป็นเดือนที่เราต้องจัดการหรือควบคุมในเรื่องของการทำงานให้อยู่ในสถานการณ์ที่ลงตัวถือว่าการทำงานยังคลี่คลายไปได้นะคะส่วนเรื่องของการเงินนะก็เป็นเดือนที่การเงินมาจากงานแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่หรือยังเป็นเดือนที่เราต้องแบบรัดเข็มขัดกับเรื่องของการเงินบ้างส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันอันนี้ให้ไปปรับกันให้มากคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะดวงค่อนข้างสดใสนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะนะมีข่าวดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะคือคนที่ว่างงานให้ไปสมัครงานเลยนะมีโอกาสจะได้งานหรือคนไหนที่ทำงานประจำอยู่ก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือผลงานค่อนข้างโดดเด่นส่วนคนที่เป็นธุรกิจเป็นของตัวเองอะนะก็การทำธุรกิจต่างๆนะคะก็ถือว่าจะค่อนข้างแบบมีความก้าวหน้านะคะหรือมีคนเข้ามาใช้บริการเยอะนะคนที่กำลังทำเรื่องเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศไพ่การเดินทางขึ้นแล้วนะก็ถือว่าจะสดใสเช่นเดียวกันส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเกิดสภาพคล่องนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนี่เป็นไพ่คนโสดนะถือว่านะคะ ถึงแม้จะเป็นคนโสดนะแต่มีคนดีๆนะคะเข้ามาเริ่มต้นนะจากการเป็นเพื่อนนะหรือเข้ามาขอคบหาเป็นเพื่อนก่อนฉันถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะพัฒนานะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดใสค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะก็ขึ้นต้นที่ไพ่การเงินก็สวยแล้วล่ะนะคะแล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ดีๆเข้ามาหลายใบไม่ว่าจะเป็นไพ่จักรพรรดินะนี่คือความเป็นผู้นำไพ่10ถ้วยนะก็คือไพ่ความรักความผูกพันนะคะไพ่ดวงดาวอันนี้คือชื่อเสียงความสำเร็จนะคะข่าวดีนะคะคือไพ่ดีค่อนข้างเยอะนะคะบวกกับไพ่การเงินสวยๆด้วยเผอิญว่าทำงานด้านการเงินบัญชีสินเชื่อหรือทำงานไฟแนนซ์เนี่ยหรือเปิดโรงรับจำนำอันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกเลยนะคะแต่ถ้าเราทำงานประจำอยู่เนี่ยไพ่เสียหายมันก็ยังขึ้นอยู่แล้วเข้าไปรอบคอบแหละตำแหน่งของเพื่อนเราก็ต้องไประวังการทำงานกับเพื่อนแล้วก็ต้องทำเอกสารให้เรียบร้อยกับหัวหน้านิดนึงนะคะหรือหัวหน้าอาจจะเข้ามากดดันบ้างแต่ถือว่าเข้ามาหวังดีแหละอยากให้คนที่เกิดปีระกาเติบโตนะเราเข้าไปรอบคอบตรงส่วนนั้นไพ่การเงินขึ้นสวยแล้วนะคะแต่ว่ารายได้เข้ามาแต่เป็นคนใช้จ่ายเยอะนะคะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องควบคุมเรื่องของการเงินแต่มองว่าเป็นคนที่มีศักยภาพอยู่แล้วล่ะฉะนั้นถือว่ายังไงการเงินก็ยังเกิดโอกาสอยู่นะความรักก็ขึ้นไพ่10ถ้วยและเป็นรักแท้อาจจะมีปัญหาด้านการเงินด้านผลประโยชน์บ้างนี่ให้ไปปรับกันละกันนะคะวันนี้เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันจันทร์ วันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือ วันพุธ วันพฤหัสบดี และก็วันอังคารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขก็บอกงานส่งผลดีแหละ ผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้โอกาส หรือเข้ามาให้การสนับสนุนคนที่เกิดปีระกาอยู่ ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขก็บอกการเงินสวยแล้วนะ เป็นเดือนที่การเงินค่อนข้างแบบเกิดโอกาสในเรื่องของการสร้างรายได้หรือกำไรนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุย ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน คือลักษณะคนโสดอาจจะยังไม่เปิดใจไง ก็เลยเป็นไพ่ที่บอกว่าอาจจะต้องเปิดใจในเรื่องของความรักหรือเปล่านะคะ จะได้มีเรื่องของการคบหากันได้อย่างจริงจัง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาคือปัญหาความคลุมเครือ หรือปัญหาในเรื่องของความรักควรที่จะไปปรับกันนะ หรือเปิดอกคุยกัน จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นี้มีความเข้าใจกันมากขึ้น มันก็ยังเป็นเดือนที่มีไพ่เสียหายอยู่ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความกระทบกระทั่งกัน อันนี้ให้ไปเคลียร์ใจกันในช่วงนี้ทุกอย่างมันก็จะส่งผลดีนะคะ สุขภาพร่างกาย ให้ระวังปัญหาด้านเส้นเอ็นค่ะ อาการปวดกระดูกต้นคอและก็ปวดหลัง รวมถึงปัญหาเรื่องของหัวใจ ความดันและการถูกของแข็งกระแทกหน้าอก หรือการเต้นของหัวใจที่ผิดจังหวะอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ